Panor นางเป็นเด็กคนหนึ่ง ที่ไม่สุ่มสี่สุ่มห้ากับใคร Panor เป็นเด็กหญิงที่เงียบเหงา แต่เธอมีเพื่อน เพื่อนชื่อว่าแต้ว Panor รักแต้วมาก ตัวของเธอ เหมือนเป็นเด็กที่เล่นไสยศาสตร์ ถึงเธอจะเรียนไม่เก่ง เธอก็ถือว่าเก่งมาก เก่งกว่าคนทั่วไปในเรื่องด้านไสยศาสตร์ ถ้าคุณคิดว่าแน่ Panor ก็จะแก้ให้คุณเอง
ออมกระกระมหากระกระสระสระอมตรีปนไต ออมกระกระมหากระกระสระสระอมตรีปนไต
นี่แกก็กล้าเป็นเพื่อนกับไอ้ Panor เนาะ เองก็รู้นี่ว่าเด็กผีอะคบกับคนไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็จะตายเอา
ทำไมถึงพวกเราจะคบไม่ได้ เพราะนอใจดีจะตายไม่เหมือนพวกแก พวกแกมันจะจิตใจดำนิสัยไม่ดีสันดานเสียตอแหลเก่ง อีธรณี งั้นฉันไปดีกว่า อย่ามายุ่งกับ Panor
ฉันเหมือนลอยคอ ลอยคออยู่กลางทะเล โอ้อาวาเวเพราะเป็นทะเลแห่งความผิดหวัง แหวกว่ายน้ำตา ก็สิ้นพลัง ตะเกียกตะกายหาฝั่งฟัง ทั่วช่างว่างเปล่า
มตะและนาเวียงเกิดศัตรูสมออยเวียงบะไลเกิดอันเป็นเตานางไงปรำปริงไงออยอันเกิดอมตะและนาเวียงเกิด
อันนี้ก็น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เธอรีบว่าเลยนะ โอเคนะ ฉันไปก่อนนะ แต่เธอคบกับคนนอทำไม Panor เป็นเด็กผี คบกับคนอะไม่ได้หรอก เธอนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ อืมน่าเบื่อ
แต่ Panor เขาใจดีจะตาย แล้วทำไมถึงต้องไปว่าเขาด้วย งั้นฉันขอกลับบ้านก่อนนะ
โปรดให้หัวใจฉันเป็นเธอคน
กินได้เยอะนะ Panor เธอจะได้อิ่ม โอเคนะ
ขอบคุณนะแต้ว
กินเยอะๆเลย Panor จะได้อิ่ม โอเคนะ เข้าใจเราด้วย รักเองนะ Panor เพื่อนรัก มึงนะมึง กูจะตาย กูอยากกระโดด ลาก่อนนะพนอเพื่อนรัก
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย แต้วแต้วแต้ว แต้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย แต้วแต้วแต้ว
เรื่องฟังดู
ว้าวขอบคุณนะคะเจ๊เดี๋ยวคราวหลังจะมาใช้บริการจากการอีพนอแน่นอนแต่วันนี้ตังค์หมดแล้วขอบคุณนะคะ
ไอพนอ อ่อนเกิดอมตะและนาเวียงเกิดศัตรูสมออยเวียงบลัยเกิดอันเป็นเตานางไงปรำปริงไง
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ๊ยฉันไปดีกว่าน่ากลัวชิบหายเลย
อมกระกระมหากระกระสระสระอมเตรียมปนไต
โปรดให้หัวใจฉันเป็นเธอคน
นี่สัญญานะว่าตอนโตเธอจะชอบเราห้ามนอกใจเราเด็ดขาดนะเข้าใจไหมเป้าเธอหล่อจะตายโคตรหล่อเลย
เออรู้แล้วนะจิ๊บคนสวย เอองั้นเราขอกลับบ้านก่อนนะจิ๊บพอดีว่าเออเราจะไป งานของ ขึ้นบ้านใหม่อ่ะ อืม เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะ เออบ๊ายบาย เฮ้ยเพราะว่า วันหยุดด้วยไง อืม
ไปดีกว่าไปดีกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
มึงจะหนีกูไปไหนอ่ะ มาช่วยกูก่อนสิ เฮ้ย เอ๊ะ ใครสองคนน่ะ แล้วเขาเข้าไปในบ้านเราทำไมวะ เฮ้ย ต้องเป็นงานนะเว้ย เปิดประตูไม่ติดโอ้ย อะไรวะเนี่ย เปิดไม่ติด เปิด เปิด เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย ไม่ต้องรอดเข้าไปอีกเอ้ยโอ้ย จะเข้าได้ไหมวะ เออ เข้าก็เข้าเว้ย โอ้ย เวียนหัว เฮ้ย เหนื่อยวะ เสียงอะไรอีก โอ้ย นอนดีกว่าโอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย เจ็บอ้า
ก่อนจะตายไม่พูดอะไรเลยนะ เป็นคนที่ชอบทำร้ายคนอื่น ฮะ สุดท้ายก็โดนเขาทำกลับ
ฉันชนะพวกแกแล้ว
สะใจกูว้าย ลาก่อนนะเด็ก
สิ่งที่เราอยากเป็น สิ่งที่เราอยากทำ ถ้าเราตั้งใจทำมัน เราก็จะได้สิ่งที่เราทำ
เพราะเป็นทะเลแห่งความผิดหวัง
มึงจะปลุกกูหาพ่อมึงอะ
คุณเข้ามา
พ่อกูไปเที่ยวแล้วครับใจเย็น
เหมือนว่าฟ้านั้นเวทนาให้ฉัน ได้มีรักพักพิงใจ จากที่เคยผิดหวังซ้ำๆเรื่อยมาชุดที่ฉันขึ้นมาจากกองน้ำตาจากนี้ ฉันคงได้ตายตาหลับโปรดให้หัวใจฉันเป็นเธอคน ให้หัวใจฉันมีแค่คน ถ้าให้หัวใจฉันเป็นเธอคน